กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิลัยให้โชคทุกทุกท่านนะครับ เสาร์นี้ทักทายกันเป็นเสาร์ของวันที่สามนะครับวันอาทิตย์ที่สาม พฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาผมมาเจอกันกับแอดวิไลในเสาร์นี้นะครับ แอดวิไลก็ได้อีกแล้วนะครับได้มาอีกแล้วนะครับตัวเลขแนวทางจากเซียนลำห้วยตึงนะครับส่งมาให้แล้ว แอดวิไลก็ติดต่อไปหลายสำนักแล้วนะครับก็คือสำนักใดส่งมาเร็วปล่อยเร็วนะครับคือแอดวิไลบอกนะครับไม่มีการกักตัวเลขแนวทางนะครับ อ่าไม่มีการกักตัวเลขแนวทางส่งมาปล่อยเลย อ่าขอกราบขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่ติดตามอย่างเหนียวแน่น อ่า หลังจากงวดนี้นะครับ รัฐบาลสรุปมานะครับแนวทางชุด อ่าบนนะครับ แนวทางชุดบนก็คือศูนย์ สี่ สี่ล่างสาม สองนะครับทางช่องวิลัยให้โชคก็แตกไป นะครับชุดจับคู่สิบห้าสำนักนะครับ สิบห้าสำนักนะครับน่าติดตามมาก แล้วก็แอดวิไลขอแจ้งให้ เอฟ ซี ได้ทราบในคลิปนี้ว่า น่าจะเป็นสิบหกสำนัก นะครับแอดวิไลขอน้อมรับผิด ก็คือ แนวทางตัวเลขของเซียนโนนสาวเอนะครับแอดวิไลนะครับได้รับตัวเลขแนวทางจากเพิ่น มาเช็คเบิงนะครับแอดวิไลบ่ได้ลงตัวเลขแนวทางของเซียนโนนสาวเอนะครับแอดวิไลก็ได้รีบโทรพูดคุยกับเซียนโนนสาวเอไป แนวทางของโนนสาวเอก็เข้าสามสองนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ ก็คือสมุดคนละเล่มนะครับสมุดคนละเล่มที่แอดวิไลโน้ตตัวเลขแนวทางของเพิ่นไว้ นะครับเพิ่นก็บ่ว่าหยังดอกพอวิไลคนเฮามากันในการทำงานมันก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ น่าเสียดายถ้าบ่จังงั้นนะครับ เอฟ ซี จะเป็นสิบหกสำนักสุดจับคู่ที่แตก ครับเซียนโนนสาวเอ เดี๋ยวทางแอดวิไล งวดนี้ เอามาให้คุณพ่อคุณแม่ติดตามกันแน่นอน ลืมนะครับลืมเพราะว่าสาเหตุที่ลืมก็คือเพราะว่าสมุดที่บันทึก ตัวเลขแนวทางที่เซียนเพิ่นส่งมา มันมีอยู่สองเล่มแอดวิไลก็เลยลืมก็เลยถือว่าพลาดไป ถ้าบ่เป็นอย่างนั้นนะครับจะเป็นสิบหกสำนักเลยนะครับ บวกกับโนนสาวเอ เอางวดนี้ สิบหกพฤศจิกายนนะครับเข้ามาติดตามแนวทางของเซียนโนนสาวเอต่อ เพิ่นต้องส่งมาแน่นอนแล้วก็พูดคุยกันแล้วนะครับเพิ่นส่งมาให้คือเก่าเหมือนเดิมนะครับก็ คู่พูดคุยเคลียร์ นะครับเรื่องลืมนะครับเพิ่นก็บ่ว่าหยังนะครับ คนเฮากับผิดพลาดได้เพิ่นว่านะครับเอาก็ขอโทษขออภัย แทน เอฟ ซี คือกันนะครับแอดวิไลกะบ่รู้ว่า มันผ่านได้นะครับ เอามาเช้านี้คลิปนี้นะครับได้ตัวเลขแนวทางของเซียนลำห้วยตึงมาแล้วหลังจากแตกสามสองตรงๆและก็เลขวิ่งกอดข้อกันมาพร้อมนะครับสามกับสองเลยวิ่งบนล่างแนวทางสูตรมัดรวม อาตอนพูดคุยกับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่อยู่นี่ก็คือเตรียมสมุดปากกาไว้แล้วสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับคือเก่าเหมือนเดิมอ่ะเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางน้ำกันนะครับ ครับนี่เป็นตัวเลขแนวทางงวดที่ผ่านมาก็คือ สองสาม วัน อ่าเพิ่งผ่านไปสามวันนี้เองนะครับ นี่คือตัวเลขของ เซียนลำห้วยตึงนะครับสูตรมัดรวมบนล่างอ่าวิ่งสามกับสอง กับแนวทางแตกสามสองตรงๆวงกลมให้แค่สามคู่นะครับคือสอง หนึ่ง สาม สอง ห้า สองแตกสาม สองล่างตรงๆนะครับ นี่คือของเซียนลำห้วยตึง อ่าเฮามาเบิ่งงวดนี้ครับงวดที่ผ่านมา อ่ามีแนวทางแค่เก้าคู่ นะครับนี่คือเป็นชุดเต็มเพิ่นจับรวมมาแต่ว่างวดนี้จะเพิ่มมาอีกสามคู่ ก็คือเป็นสิบสองคู่ เอาสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดว่าหลายนะครับก็คือย้ำว่าเป็นชุดเต็ม อ่าสำอ่าท่านใดว่าหลายก็รอชุดโค้งสุดท้ายนะครับเพราะว่าเซียนลำห้วยตึงปล่อยมาเป็น ชุดเต็มนะครับ แล้วก็แอดวิไลก็อ่านคอมเมนต์มากก็มีผู้คอมเมนต์มาอยู่ ในคลิปแนวทางของ อ่าคนนอนทุ่งนะครับ อ่าเพิ่นก็ว่าให้แนวทางแบบวานแห เอ่อผมเข้าใจนะครับที่เพิ่นเว้านะครับก็คือว่าอาจจะว่าให้หลายคู่ ครับ คำว่าชุดเต็มต้องเข้าใจนะครับคำว่าชุดเต็ม เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านก็คือสิเข้าใจคำว่าชุดเต็ม เขามีสิทธิ์เลือกได้นะครับถือว่าดีเลยแอดวิไลบอกนะครับเขามีสิทธิ์เลือกได้เพื่อเพิ่นวงกลมบ่ถูกอกถูกใจเฮานะครับเฮามีสิทธิ์เลือกได้แต่ว่าถ้า อ่าท่านใดอยากให้เพิ่นวงกลมให้เฮาก็ต้องรอโค้งสุดท้ายนะครับอ่าไม่เกิน สามถึงสี่ คู่แค่นั้นนะครับ ต้องรอนะครับเฮาต้องใจกว้างรอโค้งสุดท้าย เพราะว่าการทำคลิปช่องวิลัยให้โชคนี่บอกเลยว่าให้มาแบบใดแอดวิไลจะนำเสนอแบบนั้นนะครับเฮาต้องให้เคารพ ให้เกียรติกันนะครับมีคอมเมนต์กระแสมาอยู่ว่าให้แนวทางแบบหว่านแห คำว่าหว่านแหนี่อย่าลืมว่าคนนอนทุ่งนี่ห้างวดติดนะครับถ้าเข้างวดวันที่สิบหกนี่จะเป็นงวดที่หกทันที นะครับบว่าแต่หว่านแหบว่าแต่ดักมองนะครับถ้ามันได้ก็ถือว่าโอเค อ่าแม่นบอกคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่าเอาชุดเต็มไปก่อนนะครับเลขวิ่งนะครับงวดนี้เซียนลำห้วยตึงวิ่งไปที่ อืมสี่กับสามนะครับ ปรากฏว่าสามคงเหลือเด้อคุณพ่อคุณแม่งวดที่ผ่านมาเพิ่นวิ่ง อ่าสามกับสองนะครับงวดนี้สี่กับสาม อาจับคู่นะครับ คือแอดวิไลบอกเด้อครับจับเป็นชุดเต็มงวดนี้มีสิบสองคู่ อ่าเขาก็ล่อชุดเน้นย้ำของเพิ่นนะครับสำหรับผู้ใดว่าหลายโตนะครับ ต่อไปครับสามเก้า สามศูนย์เขียนตามเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ สี่ศูนย์ สี่สาม ห้าสี่ หกสี่ หกยังติดมาอยู่นะครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมานี่ อ่าถ้าแอดวิไลจำไม่ผิดอยู่หลัก หลักหมื่น หลักพัน หรือหลักใดเนี่ยเดี๋ยวแอดวิไลจะเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับหกยังติดมาอยู่อ่าเดี๋ยวครับนี่แอดวิไลเขียนไว้อยู่แป๊บเดียว เออหลักพันครับห้าสามหกศูนย์สี่สี่อ่ายังติดมาอยู่นะครับ เอฟ ซี อ่ายังติดมาอยู่ในกลุ่มอยู่ในรางวัลที่หนึ่งอยู่นะครับสำหรับหกนะครับอ่า ต่อไปครับ หกห้า ชุดเต็มเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ให้เข้าใจคำว่าชุดเต็มนะครับ งวดนี้สิบสองคู่นะครับต่อไปครับ สองสาม รอโค้งสุดท้ายเน้นย้ำให้นะครับไม่เกินสามถึงสี่คู่ ศูนย์หก เก้า หนึ่ง ชุดเต็มนะครับให้เข้าใจคำว่าชุดเต็ม ฝากแชร์ออกไปเดี๋ยว โค้งสุดท้ายมาเน้นย้ำให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับอ่ะวิ่งสี่กับสามนะครับสามยังคงอยู่ แนวทางเป็นสูตรมัดรวม บนบวกล่าง นี่คือเซียนลำห้วยตึงนะครับ อ่า คือแอดวิไลบอกนะครับการทำคลิป แอดวิไลจะนำเสนอแบบ เขาบ่ต้องไปดัดแปลงตัวเลขของเพิ่นนะครับเอาง่ายๆอ่าครับแคปหน้าจอกันเลยนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะให้แคปหน้าจอเทิงของใหม่เทิงของเก่า นะครับ อ่า ทั้งของเก่าทั้งของใหม่นะครับเนี่ยอ่าคุณพ่อคุณแม่ชัดเจนบ่น้อเห็นบ่เดี๋ยวทางแอดวิไลจะปรับมุมกล้องใหม่ อ่าเห็นนะครับ เห็นชัดเจนอยู่นะครับอ่า โอเคนะครับ อ่าคงพอได้นะครับอ่าทั้งของเก่าทั้งของใหม่แคปหน้าจอกันเลย เซียนลำห้วยตึงอ่าซ้ายมือของ เอฟ ซี ในหน้าจอนะครับ จะเป็นของเก่าเบื้องวันที่ให้ดีนะครับอ่างวดนี้ขวามือจะเป็นวันที่สิบหกอ่าเบื้องชัดเจนนะครับเพราะของเก่าจะมีตัววงกลมตัวเน้นย้ำแล้ว อ่าสี่กับสามนะครับบนล่าง แนวทางชุดเต็มเด้อคุณพ่อคุณแม่ให้เข้าใจคำว่าชุดเต็มนะครับมีสามแปด สามเก้า สามศูนย์ สี่ศูนย์ สี่สาม ห้าสี่ หกสี่ หกห้า สองสาม ศูนย์หก เก้าหนึ่ง สองสองอ่ะ บวานแหกัน ถ้าวานแหมันได้มันก็ดีนะครับ เอฟ ซี สำหรับคอมเมนต์ที่กระแสกันว่า ให้แนวทางแบบหวานแหอืมอ่าบว่าตะวานแหไม่ว่าจะดักมองนะครับขอให้มันได้นะครับ รอตัวเน้นย้ำนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดว่าหลายล่อให้เส้นล่ำหวยตึงวงกลมให้ แค่นั้นก็คือจบแต่ว่าตอนนี้เฮาเบิ่งเป็นแนวทางไว้ก่อนถือว่าต่องวดกันอยู่นะครับ อาเช้านี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันไปนะครับอายุดีมีแห้งร่างกายสุขภาพแข็งแรงปลายฝนต้นหนาวรักษาสุขภาพให้ดีเด้อคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่าน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ